ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บทที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ เย่เฉินพยักหน้าแล้วกล่าวอย่างจริงจัง แน่นอน ผมเชื่อในความแข็งแกร่งด้านการออกแบบของคุณมาโดยตลอดเพียงแต่คุณถูกละเลยจากคนในตระกูลเซียวมาเป็นเวลานานจึงทำให้พรสวรรค์และความสามารถของคุณถูกฝังเอาไว้ ในเมื่อคุณต้องการพัฒนาสายงานนี้อย่างเต็มที่ งั้นวิลล่าของจันเฟยเอ๋อหลังนี้จะเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความแข็งแกร่งของคุณ สามีเชื่อในความแข็งแกร่งของคุณ สู้ๆเซียวชูหรานกำหมัดสีชมพูเล็กๆของเธอด้วยความตื่นเต้นพลางกล่าวอย่างหนักแน่นว่า สามีวางใจได้ฉันจะทำเต็มที่อย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกันเซียวฉางคุนก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของหม่าหลันโดยการขับรถไปหยุดอยู่ที่หน้าประตูวิลล่าข้างๆหลังจากรถหยุดหม่าหลันก็ชี้ไปที่หลังคารถก่อนจะพูดอย่างหมดความอดทน เซียวฉางคุณเปิดซันรูฟฉันจะยืนนอกช่องซันรูฟแล้วเรียกพวกมัน เซียวฉางคุณพูดคร่าวๆ รถคันนี้ไม่มีซันรูฟดวงตาของหม่าหลานเบิกกว้าง อะไรนะ รถคันละสิบกว่าล้าน แม้แต่ซันรูฟก็ไม่มีนี่มันจะอนาถเกินไปหรือเปล่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ ของคุณคันนั้นยังมีซันรูฟแบบพาโนรามาไม่ใช่เหรอ เซียวฉางคุนชี้ไปที่หลังคาที่เต็มไปด้วยดวงดาวในรถและอธิบายว่า คนเขาเลือกหลังคาแห่งดวงดาวที่แพงกว่าให้ ถ้าเลือกรุ่นหลังคาแห่งดวงดาวด้านบนก็จะเปิดไม่ได้ดังนั้นรถคันนี้จึงไม่มีซันรูฟ หลังคาแห่งดวงดาวและซันรูฟสามารถเลือกได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น หม่าหลันกล่าวอย่างโกรธเคือง ช่างเถิดฉันจะเปิดหน้าต่าง ขณะที่พูดนางก็ลดหน้าต่างฝั่งที่ตัวเองนั่งและตะโกนไปทางห้องนอนของหญิงชราเซียว เฉียนหงเยี่ยน เฉียนหงเยี่ยน แกอยู่บ้านไหมเฉียนหงเยี่ยน เมื่อเซียวฉางคุนได้ยินดังนั้นก็ตกตะลึง เขาโพล่งคำถามออกมาว่าก่อนหน้านี้เฉียนหงเยี่ยนขโมยเงินของแม่ฉันแล้วหนีไป คุณจะเรียกเธอเพื่ออะไร หม่าหลันพูดอย่างหมดความอดทน คุณจะไปเข้าใจตดอะไร ฉันเรียกสิ่งนี้ว่าถ้าจะตีงูก็ต้องตีเจ็ดนิ้ว ต้องตีที่หัวใจของมันโดยตรง ฉันต้องโรยเกลือลงบนบาดแผลของพวกมันหลังจากพูดจบนางก็ตะโกนต่อไป เฉียนหงเยี่ยนอยู่บ้านไหม ในเวลานี้หญิงชราเซียวเพิ่งจะเสิร์ฟอาหารให้เซียวฉางเฉียนและเซียวไห่หลงทานเสร็จเรียบร้อย เพราะเมื่อเร็วๆนี้รายได้ของเซียวเวยเวยเพิ่มขึ้น ท้ายที่สุดชีวิตทั้งสี่ของครอบครัวนี้จึงดีขึ้นเป็นอย่างมาก จากที่เมื่อก่อนไม่มีเงินซื้ออาหารก็ค่อยๆพัฒนาไปสู่ระดับที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง ในที่สุดเซียวฉางเฉียนและเซียวไห่หลงก็มีโอกาสได้เข้ารับการรักษาอย่างจริงจัง ความเร็วในการฟื้นตัวก็อยู่ในระดับที่ไม่เลว ตอนนี้ทั้งพ่อและลูกชายสามารถพยุงตัวเองให้เดินช้าๆได้ด้วยไม้ค้ำยัน อย่างไรก็ตามการฟื้นตัวของนิ้วมือนั้นค่อนข้างช้า ตอนนี้ทั้งสองคนไม่สามารถดูแลตัวเองได้เต็มที่ จึงต้องอาศัยหญิงชราป้อนอาหารทีละช้อนทีละช้อน เซียวไห่หลงเพิ่งกินข้าวอิ่มขณะเรือออกมาเขาก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อแม่เฉียนหงเยี่ยนอยู่ข้างนอก ดังนั้นเขาจึงถามออกมาโดยไม่รู้ตัวว่าพ่อคุณย่าพวกคุณได้ยินเสียงไหมดูเหมือนจะมีคนเรียกชื่อแม่ผมอะเซียวฉางเฉียนพูดอย่างโกรธเคืองในทันทีอย่าเอ่ยถึงแม่ของแกกับฉันนึกถึงมันเมื่อไหร่ฉันก็โกรธทุกที ขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั้นก็มีเสียงตะโกนของหมาหลันเข้ามาจากข้างนอกเมื่อหญิงชราเซียวได้ยินนางก็โพล่งออกมาว่าเสียงนี้ทำไมฟังดูเหมือนเสียงหมาหลันหมาหลันเมื่อเซียวฉางเฉียนได้ยินเช่นนี้เขาก็กัดฟันด่าทอด้วยความโกรธจัดทันทีเชี่ยเอ้ยหมาหลันเป็นบ้าอะไรฉันยังไม่ได้คิดบัญชีเรื่องหมวกสีเขียวบนระเบียงกับมันในเมื่อมันกล้ามาท้าทายฉันถึงที่นี่งั้นฉันจะด่ามันให้เหมือนเทเลือดสุนัขลงบนหัวปีศาจเลยคอยดู บทที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เซียวฉางเฉียนโกรธจนไฟลุกท่วมพลางด่าทอพลางดิ้นรนลุกขึ้นขณะเดียวกันเขาก็พยายามเอื้อมมือไปคว้าไม้ค้ำยันเตรียมพร้อมจะพุ่งไปที่ระเบียงเพื่อประลองกับหมาหลัน แม้ว่าหญิงชราเซียวจะรู้สึกฉุนเฉียวอยู่บ้างแต่นางยังคงรีบไปหยุดเซียวฉางเฉียนและกล่าวอย่างไม่พอใจว่าตอนนี้ชีวิตของหมาหลันพลิกเปลี่ยนไปแล้วเราไม่สามารถยั่วยุมันได้ลูกไม่ควรออกไป เมื่อเซียวไห่หลงได้ยินเช่นนี้เขาก็ทรุดตัวลงกระทันหันพลางถอนหายใจอย่างสิ้นหวังใช่แล้วพ่อคุณไม่ได้ฟังที่เวยเวยพูดเหรองานปัจจุบันของเธอก็เป็นเย่เฉินที่แก้ปัญหาให้เธอครอบครัวของเราทุกคนต่างก็อาศัยรายได้ของเวยเวยมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องถ้าคุณทำให้หมาหลันขุ่นเคืองตอนนี้พรุ่งนี้ครอบครัวของเราก็คงต้องอดตายกันหมดการแสดงออกของเซียวฉางเฉียนกลับกลายเป็นน่าเกลียดยิ่งขึ้นเขาพูดด้วยสีหน้าที่มืดมนว่าจริงอยู่ที่เย่เฉินช่วยเวยเวยและยังช่วยเราด้วยเขาถือว่ามีพระคุณต่อเราเนื่องจากเขาเป็นลูกเขยของหมาหลันที่หมาหลันเคยทำให้ฉันขุ่นเคืองก่อนหน้านี้ฉันจะไม่คิดบัญชีกับมัน เมื่อพูดถึงตรงนี้เซียวฉางเฉียนก็กล่าวอย่างขุ่นเคือง แต่ตอนนี้มันแล่นมาตะโกนชื่อของแม่แกอยู่ข้างล่าง นี่ไม่ใช่ว่าแม่งกำลังตบหน้าฉันอยู่เหรอ บ้านของพวกมันก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเลย ตอนที่แม่แกขโมยเงินของย่าแกแล้วหนีไป ย่าของแกถึงกับโทรแจ้งตำรวจเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าหมาหลันจะไม่รู้ นี่มันจงใจหาเรื่องกันชัดๆเซียวไห่หลงส่งเสียงอู้อี้ออกมา ถึงเรื่องมันจะเป็นแบบนี้และเราทุกคนต่างก็รู้ดีแต่เราก็ทำได้เพียงแสร้งทำเป็นโง่ ฉันไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนที่ต้องนอนหิวอยู่บนเตียงแบบตายทั้งเป็นอีกแล้ว เซียวฉางเฉียนรู้สึกหดหู่เล็กน้อย หลังจากนั้นไม่นานเขาก็โบกมือยอมแพ้พลางถอนหายใจยาว อาย ช่างมันเถอะ ฉันจะไม่ออกไปเผชิญหน้ากับหมาหลัน แค่ปล่อยให้มันเห่าอยู่ชั้นล่าง เหนื่อยที่จะเห่าเมื่อไหร่มันก็คงไสหัวไปเอง หญิงชราเซียวกล่าวอย่างเห็นด้วย ฉางเฉียนในที่สุดลูกก็พัฒนาขึ้นกว่าเมื่อก่อน สามารถยืดหยุ่นได้นั่นคือลูกผู้ชายโดยแท้จริง เมื่อก่อนภูมิคุ้มกันความลำบากของลูกคงมีน้อยเกินไป ในเวลานี้หมาหลันที่เอาแต่ตะโกนอยู่ชั้นล่างอยู่ครึ่งค่อนวัน เมื่อเห็นว่าไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนางจึงบ่นออกมาด้วยความโมโหว่า อีแก่ตายยากนั่นยังมีเซียวฉางเฉียนและเซียวไห่หลง ไอ้เต่าสองพ่อลูกต้องอยู่ในบ้านแมวแน่ๆ แต่ละคนเอาแต่หดหัวไม่มีใครกล้าออกมาสู้เลยเซียวฉางคุนส่ายหัวแล้วกล่าวว่า ในเมื่อพวกเขาไม่กล้าตอบโต้งั้นเราก็ไปกันเถอะ ไม่ได้ หมาหลันพ่นลมอย่างเย็นชาและกล่าวอย่างหนักแน่นว่า ถ้าไปตอนนี้พวกเขาคงจะคิดว่าฉันหมาหลานมีความสามารถแค่เล็กน้อย หลังจากพูดจบนางก็เพิ่มระดับเสียงขึ้นอีกก่อนจะตะโกนเสียงดัง เซียวฉางเฉียน เซียวฉางเฉียน ฉันรู้ว่าแกอยู่บ้าน แขนขากับมือของแกถูกลูกน้องของอูตงไห่หักไปแล้ว นอกจากนอนอยู่บนเตียงแล้วแกยังจะไปไหนได้อีก อย่าทำตัวเป็นเต่าหัวหดที่แม้แต่ตดก็ยังไม่กล้าจะปล่อยออกมาเซียวฉางเฉียนโกรธจนอาเจียนออกมาเป็นเลือดเขาบังคับตัวเองให้ยืนขึ้นด้วยไม้ค้ำยันก่อนจะพุ่งตัวออกไปที่ระเบียง หญิงชราเซียวรีบลุกขึ้นเพื่อหยุดเขา แต่เพราะสังขารที่ร่วงโรยบวกกับที่นางเพิ่งจะดูแลสองพ่อลูกนี้เสร็จจึงทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า ในเมื่อไม่สามารถหยุดเขาได้ก็คงทำได้เพียงเดินตามเขาออกไปที่ระเบียง ทันทีที่เซียวฉางเฉียนเดินไปถึงระเบียง เขาเห็นหมาหลันยื่นหัวออกมาจากในรถออฟโรดจากนั้นเขาก็ตะโกนด่าอย่างโกรธจัดหมาหลัน แกไม่มีเรื่องเลยกำลังหาเรื่องอยู่ใช่ไหม ฉันเซียวฉางเฉียนไม่ได้ไปยุ่งกับแก ไม่ได้ยั่วยุแก แต่แกวิ่งมาเห่าอยู่ข้างล่างเป็นครึ่งค่อนวันมันหมายความว่ายังไง หม่าหลันเบะปากแล้วพูดอย่างดูถูก ฉันมาหาเมียแกเฉียนหงเยี่ยนมันอยู่ที่ไหนให้มันออกมา แม่แก่อย่างฉันเพิ่งจะถอยโรคู่ คู่ เมื่อคำพูดไปถึงริมฝีปากหม่าหลันก็ลืมไปว่ารถคันนี้รุ่นอะไร ดังนั้นนางจึงหันกลับไปถามเซียวฉางคุนว่า รถคันนี้ชื่ออะไรคู่คู่อะไรไรส์ไรส์นะเซียวฉางคุนถูขมับและพูดออกมาอย่างหมดหนทาง รุ่นคัลลิแนน โอ้ใช่ หลังจากหม่าหลันพูดจบนางก็โผล่หัวออกมาอีกครั้งและพูดกับเซียวฉางเฉียนว่า แม่แก่อย่างฉันเพิ่งถอยโรลส์รอยซ์คัลลิแนนมาราคาสิบกว่าล้านน่ะ เซียวฉางเฉียนจ้องไปที่โรลส์รอยซ์คัลลิแนนตัวสั่นด้วยความโกรธและหญิงชราเซียวที่อยู่ข้างๆเมื่อได้ยินว่ารถคันนี้มูลค่ากว่าสิบล้านลูกตาของนางก็แทบจะถูกรถคันนี้ดูดออกมาในทันใด เซียวฉางเฉียนระงับความโกรธก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าแกจะออกรถก็ออกไปจะวิ่งมาอวดอะไรที่บ้านเราหม่าหลันพูดด้วยสีหน้าจริงจัง ไอไอไอฉันไม่ได้มาอวดแก ฉันมาหาเมียแกเฉียนหงเยี่ยน